เฮ็ดหยังกินแม่ใหญ่
ฮะ
เฮ็ดหยังกิน
แจ่วเห็ดฟางพ่อใหญ่
แจ่วเห็ดฟาง
อืมน้ำพริกเห็ดน่ะนะ
โอ้
นี่นี่นี่ น้ำพริกเห็ดฟาง
อ่า มันเป็นตาแซ่บแท้ล่ะแม่ใหญ่
คันละใส่พริกอยู่คือสิแซ่บแล้ว
บ่
อืม
เอานึกว่าพริกสดพริกแห้งบ่ซั่น
ใส่พริกแห้งพ่อใหญ่พริกสดเบิด
โอ
ใส่พ้ริกแห้งเด้อพริกคั่วน่ะ
โอ้
อืม นี่นี่อันนี้
อันนี้บ่ล่ะ
แม่นเห็ดย่างแล้วพ่อใหญ่
โอ้คือเหี่ยวแท้ล่ะแม่ใหญ่
เฮาย่างน้ำมันก็ออกมันก็เหี่ยวพ่อใหญ่เออ
บ่ โอ้น้ำออกเหี่ยว
แม่น
โอ้เห็ดอันนี้เนาะเป็นจั่งซี้บ่
จริงจังเด้นี่พ่อใหญ่
เออข้อยก็ว่าจิงโจ้ดอกแม่ใหญ่อู้แจ่วเห็ดคือมาสวยแท้ว่ะ
แจ่วเห็ดคือสิสวย
เจ้านะเจ้านะขอกินนำหน่อยเด้อ
อืมได้
กินแจ่วเห็ดเด้
พ่อใหญ่ ได้พ่อใหญ่
บ่ได้กินแนวอื่น โอ้ใส่เครื่องครบเบิดแล้วบ่
โอ้ยผงชูรสก็เบิดพ่อใหญ่เอ้ย
โอ้ยบ่เป็นหยังเห็ดมันหวานอยู่ล่ะแม่ใหญ่
บ่ต้องใส่ดอกเนาะ
เออ
ใส่ปลาร้าจักหน่อยพ่อใหญ่
โอ้ย
ใส่ปลาร้าปลานัวจักหน่อยเนาะ
อืม
นี่น้ำปลาจักนิดนึงโอ้ยหอมคักพ่อใหญ่
หอมเนาะ
เออแจ่วเห็ดได้หอมค่ะ
อืม
ยั่วยั่วให้มันเข้ากัน
ยั่ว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 
แซ่บนี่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 
อ่า
แม่นมีเห็ดฟางแห้งเอ้ยแม่นมีอั่นแมงแคงแห้งสิคักพ่อใหญ่ซิมเด้อนี่
เห็ดแม่ใหญ่อูอีกแล้วบ่
โอ้แม่นเห็ดแม่ใหญ่อูแม่ใหญ่อูมาแต่กาฬสินธุ์
อืม
อืมสุดยอดแซ่บแล้วบ่ต้องเอานัวคักดอกกวาดลงครกโอ้ยกวาดครกลงจานได้บัดนี้
โอ้
แจ่วเห็ดฟางแซ่บสุดยอดอืมชึบอาหารภัตตาคารบ้านเราค่ะนั่นแหละแล้วเรียบร้อยแล้วพ่อใหญ่
โอ้มาเป็นตากินแท้ล่ะแม่ใหญ่
น้ำพริกเห็ดฟางอุ้ยสุดยอดข้าวเหนียวฮ้อนๆตุ้ยสุดยอด
ไปไปไปกิน
ไปค่ะ